ออกมาอย่างนั้นเลยโอเคไหมแสดงว่า ข้างในมันเป็นกากเป็นผงแบบนี้ วันนี้ผมจะไม่ฉีดให้ดูนะแค่ให้ดู นี่คือผงเคมีแห้งที่อยู่ข้างใน ท่านคิดว่าเอามันออกมาหมดขวดนี้กระจายไหม แต่ถ้าเอามาหมดถังเละไหม เละผงพวกนี้จะไปคุมดับตัดวงจรของคำว่าเชื้อเพลิงความร้อนอากาศ ทำให้เพลิงดับ โอเคไหมครับนี่คือข้อดีของมันและเมื่อมันดับแล้วมันยังเคลือบอยู่กับที่ มันไม่มีการย้อนลุกมาติดได้ ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง ผมก็เลยแนะนำว่าสถานประกอบการไหนที่มีลานจอดรถ เยอะๆอย่างห้างให้เอาไปติดไว้เยอะๆเพราะมันดับรถได้ดีมากเพราะผมลองมาแล้ว ถังอื่นนะไม่อยู่พี่แต่ถ้าถังนี้เอาอยู่ ซึ่งมันดับไฟอะไรได้บ้าง ข้างถังเราบอกว่ามันดับ A ได้ ใช่ไหมฮะ A คือเชื้อเพลิงธรรมดาพวกหญ้าฟางไม้กระดาษมันดับ B ได้ก็คือพวกน้ำมันของเหลวเนาะ เหลวไวไฟกับไม่ไวไฟพวกแอลกอฮอล์ก็ได้อะซิโตนก็ใช้ พวกไวไฟรวมถึงก๊าซไวไฟด้วยตัวที่3ที่มันสามารถดับได้ถังนี้ก็คือ ถังนี้ก็คือ ไฟฟ้า แสดงว่ามันดับได้3อย่าง A B C แต่ข้อเสียมันก็คือว่าเมื่อฉีดไปแล้วฉีดได้ครั้งเดียวแม้ว่าครั้งนั้นน้ำยางจะหมดเยอะแต่ไม่สามารถเก็บไปใช้ต่อได้เพราะท่านกดกระเดื่องวาล์วปั๊บกระเดื่องวาล์วเปิดแรงดันที่สะสมอยู่จะออกมาจนหมดมันก็ไม่ต่างจากลมยางรถรั่วเมื่อลมยางไม่มีวิ่งได้ไหม เมื่อแรงดันไม่มีฉีดออกไหมครับต่อไป แสดงว่าถังนี้ใช้ได้ครั้งเดียวของเรามีไหม อากูไปเอาของโรงพยาบาลดิ ถังเคมีแห้งมีไหมในตู้ แต่ ผมพูดอย่างเดียว ว่าไอ้ถังนี้ที่อยู่ในโรงพยาบาลของท่านเนี่ยผงเคมีแห้ง มันคือผงเคมีแห้งมันคือกากคือผงแต่ผมไม่สามารถฉีดให้ท่านเห็นได้ ในความเป็นจริงผมก็เลยฉีดในคลิปนี่แหละอาลูก เขาฉีดกันแบบไหนหน้าตาเป็นอย่างไร ทำไมมันดับไฟได้ดี3อย่าง A ดับได้ B ดับได้ C ดับได้ เป็นผงฝุ่นฟุ้ง ประมาณนี้ครับน้ำยาข้างใน แต่ถ้าท่านจะเลียนแบบแบบนี้ก็ไม่ควรนะ แสดงว่าไม่เคยใช้แสดงว่าไม่เคยฝึกจริงไหมครับ วันนี้ผมก็เลยเอาถังเปล่าแบบนี้มาประมาณ20ใบ มาให้ท่านดึงกดใส่ให้เข้าใจ อย่างน้อยการเรียนรู้ได้ทำมันก็ยังดีกว่าไม่เคยใช้เลย บางคนว่า อาจารย์โรงพยาบาลหนูฝึกทุกปี พอผมให้ใช้ที มันไม่เป็นโอเคไหมฮะก็เหมือนท่านปีนึงขับรถครั้งนึงแหละคล่องไหม ไม่คล่องเนาะ ตัวต่อไปที่โรงพยาบาลเรามีคือตัวนี้ จริงไม่จริง มีไหมตัวนี้ ตัวนี้ผมแนะนำให้ทางฝ่ายอาคาร หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการความปลอดภัยเขาเข้าใจว่า ตัวนี้ควรจะมี เพราะมันเป็นถังดับเพลิงที่เป็นสารสะอาดที่มีชื่อว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่เขาเรียกสั้นๆว่า CO2 ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คำว่าก๊าซเนี่ยมันมีแรงดันอยู่ แรงดันที่อยู่ภายใน แรงดันที่อยู่ภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ โอ้เกือบ1,000 ปอนด์ สังเกตง่ายๆว่าแรงดันมันเยอะผมจะเอามาให้ดูก็ได้ ออกมายังครับ ออกมายังครับ อะไรออก ทางนี้บอกเหี้ย ทางนี้บอกเย็นแม่ ก็ไม่เป็นไรครับ บอกเพื่อนเลยนะพรุ่งนี้นะอีกรุ่นหนึ่งนะ ถ้าตกใจห้ามตะโกนสองคำนี้ ให้มาตะโกนมาใส่หน้าคนฝึกว่าไอ้สัตว์ จะได้เรื่องไปหมด